จงเริ่มจากจุดที่คุณยืน จงใช้ในสิ่งที่คุณมี และจงทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ กราบเรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิศารัตน์ เจริญสุข ครูผู้สอนคนพิการ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 3-4 นางสาวนิศารัตน์ เจริญสุข อายุ 26 ปี เกิดวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2539 อายุ 26 ปี คติประจำใจ คิดทุกคำที่พูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด เพราะมันจะผิดทุกครั้งที่พูด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ระดับอุดมศึกษา คณะครุศาสตร์ สาขาพลศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ภาระหน้าที่การปฏิบัติงาน 1. จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้พิการ 2. งานพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับนักศึกษาผู้พิการ 3. งานจัดการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับผู้เรียนคนพิการ 4. งานข้อมูลสารสนเทศและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนคนพิการ 5. ผู้ช่วยงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. งานวิดีโอรายงานข่าวอำเภอบางเสาธง 7. จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ กศน.อำเภอบางเสาธง และ 8. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายและบทบาทหน้าที่ ข้อมูลประชาสัมพันธ์ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีนักศึกษาคนพิการที่ได้รับผิดชอบจำนวน 13 คน แบ่งออกระดับประถมศึกษา 3 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 3 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 7 คน จำนวนนักศึกษาผู้คาดว่าจะจบ ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษา โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ ช่องทางอื่น ๆ ในระบบออนไลน์ ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในการติดป้ายรับสมัครนักศึกษา การแจกใบปลิว ในเขตพื้นที่ตำบลบางเสาธง การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1/2565 โครงการแนะแนวการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กศน.ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 นางสาวนิศารัตน์ เจริญสุข ครูผู้สอนคนพิการ ลงพื้นที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย แก่เด็กพิการหรือผู้มีความบกพร่องแต่ละประเภท โดยการจัดการเรียนการสอนแบบกึ่งโฮมสคูล ดูแลนักศึกษาผู้พิการเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ณ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมกีฬาสี กศน.ประสานใจ ต้านภัยยาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาตระหนักและเห็นความสำคัญของกีฬา รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ควบคุมดูแลนักศึกษาเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด โดยได้ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของกิจกรรมอาสายุวกาชาด และเพื่อเป็นการเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทย งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรระยะสั้น กิจกรรมหลักสูตรช่างเสริมสวย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง ศิลปะประดิษฐ์จากผ้า โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ศูนย์ดิจิทัลชุมชนวิชาชีพ นางสาวนิศารัตน์ เจริญสุข ครูผู้สอนคนพิการ ได้เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมแคนวาและโปรแกรมติ๊กต็อก การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ นางสาวนิศารัตน์ เจริญสุข ครูผู้สอนคนพิการ ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยได้รับมอบหมายเป็นพิธีกรในกิจกรรมไลฟ์สด ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจ อาทิเช่น ซุปตาร์วรรณคดีไทย กิจกรรมโกโกวาพาเที่ยวไทย และกิจกรรมพฤกษ์พันธ์หรรษา กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบาย ณ ศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กวัดเสาธงกลาง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบาย กศน.ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ ณ โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ นำหนังสือไปหมุนเวียนที่บ้านหนังสือชุมชน ผู้ที่เข้ามาอ่านได้ความรู้และความบันเทิง นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ณ กศน.ตำบลบางเสาธง กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญแห่งชาติวันจักรี ณ บริเวณโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ จิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ในคูคลอง ระหว่างชุมชน 40 ถนนสายบี และชุมชน 40 ริมคลอง ตำบลบางเสาธง พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีทางศาสนา เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี บริจาคโลหิต โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และโรงพยาบาลสมุทรปราการ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครั้งที่ 1/2565 พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีทางศาสนา และพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีทางศาสนา พร้อมทั้งถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดูแลนักศึกษาเข้าฝึกอบรมหลักสูตรเยาวชนอาสารักษาดินแดนต้านภัยยาเสพติด เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเยาวชนไปในทางที่ดี เสริมสร้างความสามัคคีปรองดองและจิตสำนึก ณ ค่ายกฐินกุยกานนท์ Good Teacher เข้ารับการอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะรายบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะ IIP รุ่นที่ 2 ณ โรงแรมสยามวิลล่า สวีทสุวรรณภูมิ ลาดกระบัง กรุงเทพ เข้ารับการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ LINE OA สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ เข้ารับการอบรมหลักสูตรเทคนิคการเป็นวิทยากรการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรมทีม ปฏิบัติกิจกรรม 5 ส ที่เหมาะสมสามารถนำมาใช้เพื่อปรับปรุงแก้ไขงาน และรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานให้ดีขึ้น Best Practice การพัฒนาและการสร้างสรรค์งานตัดต่อวิดีโอ กศน.อำเภอบางเสาธง เป็นการพัฒนาหลักสูตรสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และรูปแบบการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ ในทุกระดับทุกประเภท เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับทุกกลุ่มเป้าหมาย มีความทันสมัย สอดคล้อง และพร้อมรองรับกับบริบทสภาวะสังคมปัจจุบัน ความต้องการของผู้เรียน และสภาวะการเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ในอนาคต